อาจจะบ่มีไผมาลงทุนนำยามมันบ่ถูกนี่แหม
มานั่งทางนี้ยายอย่ามาให้เวียนั่งหันมาเวีย
บ่แล้วจักเที่ย
เอามากินน้ำกันลูกมา
ยามบ่ได้
ถ่ายคลิป
คือมืดแท้
อ่า
หน้าข้อยกับหน้าเจ้าก็เต็มแล้ว
เอาถอยไปอีก
เออ
ตั้งกล้องไปใหญ่เฮ็ดบ่ได้ก็กล้อง
เออ
เดี๋ยวเขามาพี่
เออ
ย่าน
แจ้งขึ้นมาจังว่าป้า
เออ
อย่ามาอีกยายยายอย่ามาทางนี้
น้องไม้ว่าอยากกินตำเมี่ยง
เป็นน้องไม้อยู่ไหน
บ่อยู่
เอายายอย่ามาอีกอย่ามาหักไป
ไปแล้ว แม่ไปแล้ว
เออจังเวียจังเห็น
ซุ่มกันอยู่
อ่ะ หนึ่งสองสามสวัสดีพอกันหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ะ
เอฟ ซี สู่สุขคนมื้อนี้เลี้ยงแตงโมค่ะพี่น้องอากาศร้อนๆก็เลยเนี่ยเลี้ยงแตงโมจ้ามาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินแตงโมมันหวานแซ่บๆน้ำกัน
แตงโมแช่เย็น
อ่ะ แตงโมแช่เย็น
แช่เย็นแช่เย็นนะ
เย็นชื่นใจอ่ะเอาเลยลุยเลยบัดนี้เฮา
แตงโม แตงโมสารคามอร่อย
อืม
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 หวานเนาะ
อืมอืม
หวานเย็นฉ่ำ
ฉ่ำเลย
มันเป็นเขาน้ำตาลขีดเข้าไปเต็ม หวานคักจ้ะ
อือหวานฉ่ำดี
เป็นตาเอาแล้วว่า เขามีปุ๋ยหวาน
อืม
เดี๋ยวนี้
เขา
แล้ว
อืม
แบน
เรามาใส่หมากอันอิหยังแล้วบ่
บ่
มะขามหวานมะขามหวานเขาใส่
หวานนี่
ลูกเลยจ้ะบาท
ลูกอร่อย
อืม
เขาสั่งกิโลบ่
เขาเจ้าอันจักสิสั่งกิโลตัวเขาเจ้าเขียนไปไปไหมลูกละตอนนั้นนั่นนี่นะ
อืม
อัน
อืมแซ่บหวาน
หวานเนาะ
อืม
หวานฉ่ำดีครับพี่น้องยิ่งแช่ตู้เย็นเนาะจ้ะกินเย็นๆเนาะ
เสียวฟันเลย <laughs> เสียวฟันเลย
บ่เคยกินแตงโมหวานปานนี้เทื่อ
อันนั้นบ่มาก อืม
ไอ้ซื้อมาลูกละร้อยค่ะพี่น้องซื้อเอ่อร้อยสิบบาทเขาเจ้าลดได้ลดให้ร้อยหนึ่ง <laughs> จ้ะลูกใหญ่ลูกใหญ่อยู่เด้ร้อยหนึ่ง
อร่อยมันงามปานนี้บ่เสียดายดอกคันงามปานนี้
แสดงว่าอัน แตงโม
อืม
แตงโมขัด
ย้านเพิ่นใส่ร่ม
แตงโมขัดเกรด
อืมแมน
ใส่บ่ล่มได้นะ
อืมเนาะ
พอดีเลยหน่วยเขาเอิ่นว่าหน่วยนั่นหน่วยกกนะหน่วยแหลกเลย
อืมบ่เบาบ่นี่เนาะ
อืม
แดงฉ่ำเนาะ
เย็นจนเสียวฟันเย็นจนเสียวฟัน
บอกให้บ้านมาไม่กินน้ำเนาะ
ไปนอนเด้ นี่คุณยายเพิ่นถือถือเลขค่ะพี่น้อง
ได้ลงดี
คุณยายเพิ่นเพิ่นถือเลขดีดีค่ะพี่น้อง
เรียกรถหลานเรียกรถหลานจ้า
อืม
เออเลขรถหลานมานะ
หกศูนย์สาม
ฝันบ่ยายยังถือฝันบ่คือจังได
ก็ก็คือรถคันนี้ซื้อประจำจ้ะ
อืม
บ่ฝันก็ซื้อ
อืม
ออกสามโตเลย
อืมเป็นรถพาไปพามานะ
บอกว่าย่ายย่ารถออกสามเลย
บอกไว้อยู่เนี่ย บอกบอกบอกเพ่นตลอดว่าซื้อไว้แน่เด้อ
เขาสิบ่ได้ว่า
อืม
แต่เพ่นก็บ่ซื้อ
หืม คนจะบ่ซื้อ
อัน คุณยายเพิ่นซื้ออัน
รถคันนี้เป็นรถพาไปพามากัน
เออ
ฮักเพิ่นนะ
ก็เลยซื้อไปบ่ยาย
จ้ะก็เลยซื้อ
เพิ่น เพิ่นซื้อเลขท้ายรถน้องสาวค่ะพี่น้องถึงสามตัวเลยเห็นบ่
สามตัวจ้ะ
ออกสามตัวเลยไหมคะพี่น้อง อันเลขท้ายรถน้องสาวนี่ออกเรื่อยนี่ค่ะพี่น้อง
หกหกศูนย์สามตรงตรง
หกศูนย์สามตรงๆถือสามตัวไหมคะพี่น้องเอ้ยเลขสามตัวหมื่นกว่าน้องยายนะ
จ้ะได้หมื่นกว่าอยู่
โอ้หมื่นกว่าพุ่นนะคะพี่น้อง
ถือบ้านเลขที่พร้อมจ้ะ
ถึงทั้งบนทั้ง
อืม
บ้านเลขที่เจ็ด
ล่าง
อืม
เจ็ดเก้า
บ้านเลขที่
เก้าเจ็ด
อืม โศกคักบ่ค่ะพี่น้องเจ้าของเจ้าของบ้านบ่ซื้อ เลขที่บ้านออกข้างบน เลขท้าย
ออกล่าง
ออกล่างออกล่าง
รถเออ ออกล่างบ่
อืม
เลขที่บ้านออกข้างตัวล่างเลขเอ่อ เลขท้ายรถ
รางวัลที่หนึ่งออกข้างบน
เลขท้ายรถหกศูนย์สามบ่
ข้างบน ออกข้างบน
หก
หกศูนย์สาม
ศูนย์ ออกข้างบนไหมพี่น้องบ้าเจ้าของบ้านบ่ซื้อเบิ่ง ออกทั้งข้างบนข้างล่าง
ยายบอกตลอดว่าอย่าป๋า
อืมอืม
ให้ซื้อไว้บ้านเลขที่กับอัน
คุณยายเพิ่นถือทั้งข้างบนข้างล่างซื้อทั้งบ้านเลขที่ซื้อทั้งท้ายรถเบิ่งเห็นพี่น้องเอ้ย
เบิดเบิดแรงมีแต่คนดวงดีเด้สิสิมาเลี้ยงเขา
เบิ่งว่าคุณยายสิเลี้ยง เลี้ยงอาหารเย็นมื้อนี้อิหยังค่ะพี่น้องเอ้ย อืม
โดนโดนเท่านึง
เพิ่นโดนถึกเทื่อนึงมาจ้ะ
ยายถือเกือบซุงวด
อืม
เสเลข
แต่บ่ซื้อหลาย
เพราะว่าเหรอ
อืม
เพราะให้
ถือเกือบซุงวดพี่น้อง
เพราะให้หลานได้ใส่ผู้ละ นิดละหน่อย
อืม
บ่แม่น เผาแล้วบ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดหยัง หารายได้พิเศษ
เฮ็ดงานหนักบ่ได้เนาะ
คุณยายว่าเฮ็ดงานหนักบ่ได้ อันนี้เฮ็ดงานหนักบ่ได้ก็เลยแบบนี้นะคะพี่น้อง
หาหารายได้พิเศษ
หารายได้พิเศษปะนะ แบบบ่ได้ออกแห้งนะคะพี่น้อง อืม
อย่าเอาตัวอย่างนั่นล่ะ ยากอยู่เด้อสิถูกเลข
อืม ถือลอตถือลอตเตอรี่จ้ะพี่น้องเขาจะบอกว่าเลขถือถือหวย เดี๋ยวนั่นถือถือลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัว เออถือลอตเตอรี่บ่แม่นถือหวยค่ะพี่น้องถือถือลอตเตอรี่จ้ะเลขท้ายสามตัว อืม
มึงบอกเนี่ย
อิ่มเหรอ
เดี๋ยวเราเอฟซีวันนี้มาถามเด็กจังหวัดน่ะ
คุณยายได้ตัวใดเตี้ย
อืม มัน ซื้อลอตเตอรี่ เรื่อยค่ะพี่น้องถูกเรื่อย สองตัวสามตัวนะ ถูกมาย่ายเนาะ
เฒ่ามาเราก็สิมีดวงจั่งซี้ล่ะเพราะว่าเราบ่เราก็สิหารายได้พิเศษ
ราย
จักสิไปเฮ็ดหยังเนาะว่าติ
รายได้พิเศษ
งานหนักก็เฮ็ดบ่ได้
รายได้พิเศษบ่ต้องอัน อุ้งแห้งนะ <laughs> บ่ต้องออกแห้ง
โอ้ยเลขออกแล้วยายว่าแม่เรา
อืม
อุ๊ยงวดนี้ โอ้ยหมดตั้งว่าห้าหกร้อยบ่เล่นอีกแล้วเซาๆๆ เอ้าไปเล่นเฮ็ดหยังยายมันนั่นแล้วบ่ถูกนั่นนี่เซาแล้วเซาแล้วว่าติ
อืม
อย่าไปเล่นคักหลายเราจ่มให้
อืม
โอ้ยไปแม่แม่ก็อยากหารายได้พิเศษว่าติบ่ให้แม่เล่นเลขก็จักสิให้แม่เฮ็ดหยัง <laughs> คิดได้จั่งใดหารายได้พิเศษ
ก็แม่นความลาวแล้วเนาะ
อืม เฒ่ามาเห็นยายซื้อหวยคิดพ้อเลยยายเว้าไว้
อืม
อ้าวเนาะ ลูกก็ให้อยากให้กินแต่ว่ายังคิดว่าสิหาตื่มอีกอยู่นี่แหม
หาเติม หาเติมพอได้ซื้อกินต่อไปตัว
อืม
อืม
หาตื่มแนวใดอะยายเสี่ยงดวง
อืม ออกเบิ่งคลิปบ่ล่ะ
บ่
เด่นไปจิ
บ่ได้เลยเด้นะ
ก็นั่นแล้ว
เราบ่เราบ่เป็นเพื่อนไผดอกนะ
อืมอืมอืม
อ๋ออิ่มละ
เราเราบ่มีเพื่อน
โอ้ยหวานหวานหวาน
อืม
หวานคัก
หวานคักเนาะ
กินกับข้าวก็แล้วตัวนี้
หวานฉ่ำเลย
หวานฉ่ำแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง
สม สมกับราคานะ
อิ่มแล้วค่ะพี่น้องอืม
สมกับราคา
สมน้องสาวว่าสมกับราคาหนึ่งร้อยบาทน้องค่ะพี่น้อง
อืม
งามคักสวย
แดงใจบายหวานฉ่ำดี
ว่าบ่ ใส่บ่ลมพอดีเลย
อืมอิ่มแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยกินบ่หมดซ้ำกินได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาไปถ่ายซุ้มกันกิน อันไหนเอาไปไว้ตู้เย็นอีกแล้วล่ะเด้อ
ซุซุนั้นก็บ่ค่อยกินซุมใดซุม
มันเข้าตู้เย็นได้เลยติถาดนี่
อืมเข้าตู้เย็น
อืม